สี่ร้อยลีลาชิบหาย ที่แม่งลีลาจัดเลย อ่าโอเค อ้าว วายลงมาประเดิมได้ดี โอ้โห เอาเรื่อง น่าจะกลับหามาแล้วนะกำไรทั้งหมดสามพันเจ็ดแล้วนะ โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำครับผม
เอาละกราบสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็อยู่เกม Zombie Outbreak อ่ามาเล่นกันต่ออ่าวันนี้พก ทุนมาห้าพัน เยอะผิดปกติ นะโอเคแต่ไม่เป็นไรแต่เราเล่นไม่เยอะหรอกได้อะไรก็เลิกไปได้เองนะพกให้ดูเยอะไว้เฉยๆ ก็ประเดิมแล้วกันทีละร้อยนะสิบ สิบไม้สิบไม้ สิบไม้พอนะ มาถึงก็เข้าไว้สามร้อย เอาสี่ร้อย อืม โอ้ scatter ค่ะแต่เหมือนไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มไง อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน อ่ะวายเข้าสวย จะดูว่ามันจะจบสักเท่าไหร่กันนะครับนะแหม แต่ scatter ของเกม Zombie Outbreak นี่ค่อนข้างนานนะกินเวลาประมาณสองถึงสามนาทีได้ เพราะฉะนั้นจบ scatter ว่าจะเลิกเลยถ้ามันได้กำไรดีถ้ามันได้กำไรไม่ดีก็คงจะเล่นต่อแป๊บหนึ่งนะ ก็รอดูก่อนแล้วกัน อืมวายเข้า คูณเจ็ดโอ้โห เหมือน scatter จะมีรอบสองนะน่าจะระเบิดบึ้มข้างในแต่คงไม่มี อ่ะโอ้โหมาว่ะเริ่มเริ่มเริ่มขยับขยายมาเรื่อยๆ สี่ร้อยลีลาจิบหาย ที่แม่งลีลาจัดเลย อ่าโอเค อ้าว วายลงมาประเดิมได้ดี โอ้โห เอาเรื่อง น่าจะกลับหามาแล้วนะกำไรทั้งหมดสามพันเจ็ดแล้วนะ โอ้โห จบ scatter ใส่ได้เลิกแล้วเนี่ยเอาตรงเออไป มีแววได้ scatter ซ้ำแล้วเนี่ย แต่นี่มันชอบให้ scatter รู้ทำไม แต่กลัวไม่รวย หยอกหยอกหยอก โอ้โห โอ้โห ถุงเลือดอะโหเสียดายถุงเลือดถุงเลือดนี่แม่งได้เยอะมากแบบเยอะเยอะเลยน่าจะ จำไม่ได้แล้วอันละยี่ยี่ห้านี่แหละเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในกฎของมันอะในดูนะ กำไรห้าพันสองแล้วนะโอ้บวกมาห้าพันกว่า โอ้โห โอเควายเดี๋ยวเดี๋ยวชอบวายตัวนี้มากกว่าเออจบ scatter น่าจะได้เลิก มา โอเคจบ scatter คือเลิกแน่นอนพอเลิกละอ่าโอเคโอเค คุ้มค่า โอ้เอาละเอาละจบพอเลิก อ่าโอเคสำหรับวันนี้บนต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับส่วนใครเลือกแจมเรื่องสนุกด้วยในการด้วยการทำก็จะวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะจ๊ะบ๊ายบายไปละคลิปหน้า